แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับได้ค่าเลิกจ้าง400วันนะครับเกือบ 400,000 บาทแล้วก็ยังได้ตัวบำนาญอีก 5,000 กว่าบาทนะครับก็อยู่ได้สบายนะครับในบั้นปลายละเดี๋ยวไปดูกันว่ามีการแชร์ประสบการณ์นะครับประเด็นไหนบ้างแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนนะครับก็สุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็สามารถแชร์ประสบการณ์นะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับการเลิกจ้างลูกจ้างต่างๆนะครับก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้หรือสอบถามกันเข้ามาได้อยากรู้เรื่องอะไรนะครับนะครับมีคนคอมเมนต์มานะครับมาจากตัวคลิปวิดีโอบำนาญเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ละเดือนใช้จ่ายเกือบ 10,000 มันจะพอไหมนะครับก็มีการคอมเมนต์มาว่าได้ค่าจ้างนะครับ400 วันนะครับเกือบ 400,000 ส่วนตัวหากถึงเวลานั้นก็จะได้ประมาณนะครับเดือนละนะ 5,000 กว่าบาทนะครับกว่าๆก็อยู่ได้สบายบั้นปลายชีวิตนะครับไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครเข้าวัดเข้าวาจำศีลภาวนาสบายๆนะครับคือเลิกจ้างเนี่ยในกรณีที่เรานะครับทำงานมานานแล้วก็ถึงวัยเกษียณอย่างเช่นนะครับถึง60ปุ๊บ นะถ้าตามกฎหมายเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะยื่นขอนายจ้างนะครับเพื่อที่จะเลิกทำงานนะครับโดยนายจ้างจะต้องมีการจ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินเขาเรียกว่าเงินเกษียณนะจ่ายเงินเกษียณเลิกจ้างเนี่ยแหละนะครับโดยยึดตามนะครับอายุงานอย่างเช่นถ้าเราอายุงานเกิน20กว่าปีนะครับมันก็จะได้400วันนะครับโดยเอาเงินเดือนนะครับเดือนล่าสุดของคุณนี่แหละนะครับเอาเงินเดือนเดือนล่าสุดของคุณนะครับ ได้เอาเงินเดือนเดือนล่าสุดของคุณนะครับมาเป็นตัวตั้งในการคำนวณว่า400วันคุณจะได้รับนะครับเงิน เท่าไหร่นะได้รับเงินเท่าไหร่เพราะนั้นใครที่เงินเดือนยิ่งเยอะนะครับแล้วก็ทำงานมานานก็จะได้เงินก้อนนี้นะครับก้อนเยอะเลยทีเดียวแล้วก็เอาเงินก้อนนี้แหละไปใช้จ่ายหลังเกษียณนะครับอันนี้คือเงิน เกษียณนะเกษียณอายุงานนะซึ่งตามกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้60ปีนะครับแต่ถ้านายจ้างใดที่มีการกำหนดวันกำหนดอายุเกษียณก่อน60ก็สามารถทำได้อย่างเช่นบางที่กำหนด55ก็สามารถที่จะยึดตามนั้นได้เลยสามารถขอเกษียณได้เลยนะตามนั้นนะครับนะเพราะนั้นเงินตัวเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้เพราะบางคนเนี่ยทำงานมาทั้งชีวิตเลยทำงานมานานอายุนะครับ54อย่างเงี้ยนะครับแล้วนายจ้างเขากำหนดเกษียณ55บางคนไม่รู้เฮ้ยอีกแค่ปีเดียวเองนะถ้าทนอีกปีเดียวเนี่ยคุณได้เงินก้อนใหญ่มหาศาลตัวนี้เลยนะแล้วถ้าเกิดคุณ อาจจะ พลาดไปลาออกก่อนนะเพราะว่ายังไม่รู้ไงประเด็นนี้ก็ไปลาออกก่อนปุ๊บ หายเลยเงินก้อนนี้หายเลยเพราะฉะนั้นการรู้ไว้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราจะได้วางแผนชีวิตนะครับในหลังเกษียณได้ถูกนะเพราะเงินก้อนนี้มันเป็นส่วนหนึ่ง เพราะบางทีเราไปโฟกัส อะไรนะโฟกัส บำนาญประกันสังคมอย่างเดียวอาจจะไม่พอหรือ เงินเก็บนะครับที่คุณเก็บเอาไว้ทั้งชีวิต นะครับอาจจะไม่พอนะเพราะนั้น ก็ต้องเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้ด้วย นะเตรียมไว้ในประเด็นต่างๆก็จะช่วยทำให้คุณคลายนะครับ ปัญหานะครับคลายปัญหาได้ นั่นเองนะครับเงินก้อนนี้แล้วอย่างหนึ่งถ้าอายุคุณ60นะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ1เงินเกษียณ2เงินเกษียณจากนายจ้างนะ2นะครับเงินสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ที่คุณส่งไปถ้าบริษัทนั้นมี นะครับ3เงินบำนาญชราภาพนะครับประกันสังคมบำเหน็จหรือบำนาญ4นะครับ ตัวเงินผู้สูงอายุ นะพวกนี้คุณจะต้องได้รับนะครับใน ช่วงอายุที่คุณเกษียณเมื่อออกจากงานแต่ใครออกก่อน55นะครับ55สามารถยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญได้แล้วนะบำเหน็จบำนาญประกันสังคม แล้วถ้าเกิด ทางนั้นเขาให้เกษียณก่อนก็สามารถได้รับตัวเงินสำรองเลี้ยงชีพด้วยแล้วก็เงินตัวเงินเกษียณอายุนะครับได้เป็นเงินก้อนไป ลองดูนะครับวางแผนให้ดีนะ ส่วนการใช้ชีวิตก็แล้วแต่นะครับถามว่าพอหรือไม่พอ คือส่วนตัวเนี่ยแค่ 400,000 เนี่ย มันอาจจะไม่พอที่จะใช้หลังจากนี้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะอายุยืนขนาดไหนนะแต่ต้องมีเงินเก็บไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เงินบำนาญจากประกันสังคมช่วยมันก็จะ support ได้แต่แน่นอนมีเงิน 400,000 ดีกว่าไม่มีเลยมีเงิน 400,000 ปุ๊บอย่างน้อยๆเนี่ยบำนาญมันช่วยละเดือนละ 5,000 ถ้ากินน้อยอยู่น้อยก็พออยู่ได้นะครับลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ